ครับผมพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สู่คนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะผมกับอ้ายนาวิน Channel นะครับผม สโลแกนเว้ามาแล้วน้ำลายแตกว่ามันแล่นลงทงครับผมพี่น้อง วันนี้ผมสิพาพี่พาน้องมากินข้าวเที่ยงนำกันนำอ้ายนาวิน Channel อยู่เฮาไฮ่ทงนาคือเก่าครับผมบ่ได้ไปไสมาไสบรรยากาศแดดเที่ยงๆวันนี้ผมได้ นี่ครับผมเป็นตำบักยม แก้มกับส้มพี่น้องส้มส้มหนังหมูแล้วก็บักพริกดิบครับผมลูกโดด กับผักหอมเปรย์ผักหอมมะเขือผม บ่าวเฒ่าคู่กับมะระขี้นกอ้ายนาวินต้องคู่กับมะเขือว่าซั่นเพิ่นแสดงความเห็นใต้ TikTok กับผักกระจ่อนนะผมพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันตำบักยมกินบักส้มตอนเที่ยงครับผมนี่ ผม นี่นะครับผมป้าโทบรรยากาศเที่ยงๆกินข้าวกินน้ำเนาะอ้ายนาวินนะครับผมทุกๆคนนะครับผม พี่น้องสิเห็นบ่เนาะนี่ครับผมประมาณนี้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวเด้อ อึบนี่ สิบ่ค่อยเห็นปานใดครับพี่น้อง กับข้าวครับผมพี่น้องข้าวติ๊บใหญ่ๆเลยกินข้าวเที่ยงนำกันนะอ้ายนาวินนะครับผมกะ บรรยากาศเที่ยงๆครับ พาพี่พาน้องมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดสิแสดง ความเขียนในใต้คอมเมนต์ TikTok ผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับให้กำลังใจอ้ายนาวินทุกๆคนมีแต่พวกอ้ายๆพี่ๆเพิ่นมาให้กำลังใจหลายมากครับผมก็มีกำลังใจขึ้นหลายนะผมก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆพี่ๆทุกๆคนนะครับผม เพราะว่า TikTok เพิ่นให้แสดงความคิดเห็นบ่เกินนี่ครับผมบ่เกินร้อยเพิ่นก็แสดงความคิดเห็นมากเกินไปว่าซั่นผมก็เลยแสดงความคิดเห็นบ่เบิดนะครับผมก็ ใครที่บ่ได้ตอบก็ขออภัยไว้นะครับผมผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผม ให้กำลังใจมาแล้วครับผมพี่น้องคำใหญ่ขออนุญาตท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมากินข้าวกินน้ำหน่อยนะวินนะครับจำน้ำตำบักยมพี่น้องวันนี้ตำบักยม ตำบักยมใส่ปลาแดก แซ่บๆครับผม อืม จับพี่น้อง เขาหนำอะไรเป็นเด้อครับผม อากาศตอนเที่ยงพี่น้องอืม ให้สมมากพี่น้องมัน สมหนังหมูครับผม หนังหมูป่าครับผม นี่พี่น้อง อืม ลูกโดดทานไปเลย ข้าวมันง่าย หมูเสือพี่น้องหมูเสืออ่อน ผมตำบักยมใส่มะใส่มะเขือคืนเด้อพี่น้อง กินกับข้าวว่าคิดอยากพี่น้อง แซ่บๆบ่มาน้ำลายแตก อืม คักหลายพี่น้องเอ้ย อืม ผักกระจ่อนกับผักหอมเปรย์ อื้อส้มหนังหมูก็แซ่บแซ่บพี่น้อง ครับ จำน้ำ ผมยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอ่อน บรรยากาศดีกินหยังก็แซ่บครับผมบ้านเราอีสานบ้านเราข้าวบ้านบ่ได้เช่าข้าวบ่ได้ซื้อครับ ให้หนังหมูอีกเบิ่ง กินก่อนครับผมจั่งกินบักส้มเดี๋ยวมันสิแสบท้อง อืม เฮ็ด ยำน้ำก่อนนะ หอมเปรย์พี่น้อง มะเขืออ่อน อืม ตำกับมึงพี่น้องก่อนอืม มากินข้าวมา จั่วคำใหญ่ๆพี่น้องมึงครับตำบักยมใส่มะเขือคืนครับผมพริกเผ็ดๆ อืม เอ้าคักหลายพี่น้อง แซ่บ ให้ผักเลยพี่น้อง ตำบักยมหวานหวานตา อืมตำน้ำกับบักยมพี่น้อง คุยมะเขือบักยมใส่กัน เข้ากันดีปะโถพี่น้องเอ้ย ข้าวเที่ยง ผมว่ามันก็เข้ากันดีนะครับ ผักหอมเปรย์ ใส่กับตำบักยม ผมว่าเข้ากันดีอยู่ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง บ่แซ่บคือใส่มือใส่บ่วง อื้อหือ ผักอ่อน อื้อ หยุ่มมาไสคือส้มโพดส้มพวยพี่น้องเอ้ย ส้มจนน้ำตาออกพี่น้องเอ้ย อืมความปิ้งส้มเรา เผ็ดหลาย ออกหูวาบวาบเลยพี่น้องเอ้ย มันก็ว่ามันก็เข้ากันดีอยู่ครับ แต่ว่าเผ็ดสิว่ามัน ส้มหลายบักยม ใส่น้ำตาลบักหลายหนึ่งก็บ่นั่น โอ้ ก็แซ่บพี่น้อง แซ่บหลาย นี่แนวส้มๆเนาะ นี่ก็ส้ม ส้มหนังหมูเพิ่น แล้วบักยมใส่กับผักเคยกินบ่กินกับข้าว อืม ยำจั่งส่วงแก้ แก้ร้อน กินบักส้มแก้ร้อน อืม เบิ่ง หั่นผักให้ก่อนพี่น้อง เข้ากันดีปะโถตั่วล่ะ หอม หอมเปรย์ตำบักยม คำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ แล้วมันกินบ่เบิดหรอกครับส้มหลาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไผสิคลิปนี้ไม่คิดแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจอ้ายนาวินนำเด้อครับ ไผที่คอมเมนต์ใน TikTok ให้กำลังใจผมที่ ตามมาจาก TikTok ก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ผมบ่รู้สิขอบคุณจั่งใดผมก็ สิพยายามตั้งใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผมท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับผม คำสุดท้ายมอบให้ เอฟ ซี ทุกคน